ฮะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Minecraft PE 0.9.5 นะฮะ แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ ดาวน์โหลดใน App Store นะคะมันจะเสียตังค์นะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลดใน App Store นะคะแต่ว่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะว่าดาวน์โหลดใน App Store นะคะ ก็ต้องเสียเงินใช่ไหมฮะ จะ เห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่าดาวน์โหลดใน App Store เนี่ย จะ เสียตังค์ รอแป๊บนะฮะ เน็ตเราช้า หรือเครื่องเราอืดไม่รู้ จะให้ทดลองไหมหรือว่าไม่ให้ทดลองนะฮะ งั้นเราจะไม่ทดลองแล้วนะฮะว่า เพราะว่าเห็นใน App Store เนี่ยมันเสียเงินนะฮะ ไม่ฟรีนะโยมเนี่ยเห็นไหมมันจะเสียเงินนะฮะมันเป็นติดเรทแบบหนึ่งแล้วก็เสียเงินแพงที่สุดด้วย นะฮะ แล้วก็โปรแกรมถ่ายภาพนะฮะผม แล้วก็โปรแกรมถ่ายภาพ เห็นไหมฮะ มันก็เสียเงินด้วยเจ้าตัวเนี้ย ตัวนี้นะฮะ เนี่ย เสียเงินนะฮะ อย่างนี้มันเสียเงิน อันนี้เราสอนรูทไปแล้วนะฮะ ให้ทุกคนใช้โปรแกรม 4share นะฮะ หรือว่าโปรแกรมนี้ แต่แนะนำให้ใช้โปรแกรมนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่า 4share มันต้องไปดาวน์โหลด หาดาวน์โหลดนะฮะ ให้แนะนำใช้โปรแกรมนี้ นะฮะ กดเข้าไป แล้วเราก็กด หา คำว่า Minecraft นะฮะ นี่นะฮะ กดที่ค้นหาเลย เห็นไหมฮะ มันก็จะ เป็นเวอร์ชัน 0.8.0 นะฮะ อันนี้ดาวน์โหลดไม่ต้องจำกัดนะฮะ ลองมอด Minecraft เราลองดาวน์โหลดดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็ไม่เกี่ยวกับ เจ้า มันไม่ เราลองเปิดดูนะฮะ ท่านลอง ดาวน์โหลดดูนะฮะในแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวเราจะให้ชื่อด้านล่าง เอา ท่านก็กดดาวน์โหลดเลยนะฮะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะให้ มานี่แหละ เครื่องคุณก็จะช้านิดหน่อยนะ แล้วก็จะหายช้า นี้สอนครับนะฮะ คือแอปที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ พอท่านดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ท่านก็จะเจอ เป็นแอปนี้ขึ้นมาให้เลยนะฮะ พอเสร็จแล้วท่านก็กดเข้าไป แล้วท่านก็สามารถเล่นได้ปกติ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะฮะ เราจะลองเล่นให้ดูนะฮะ เนี่ย ก็จะถือว่า เล่นรถไฟได้ นั่งอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าแหลกนิดๆนะฮะมือถือกากนะฮะก็แหลกนิดหน่อย แต่ว่า แล้วมันอัดด้วยมันก็เลยแหลกนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้กับรายการหวาน Channel ก็ต้องขอจบ และก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ให้กับเราด้วย รายการหวาน Channel on TV หรือว่ารายการ PVP TV แปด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 เด็ดแปดแปดแปดเด็ด บ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ทำให้ยอดวิว subscribe มากกว่า 5 คนถุยไม่ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับรายการน้ำหวาน Channel หรือว่ารายการ PVP โดยกรรณิการ์ อยู่อินทร์ข้างล่างนี้เลยนะฮะ ให้กดติดตามกดเลยกดติดตามเลยนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมีคลิปมาอัปเดตให้ทุกท่านทุกวันทุกเวลา ให้ทุกท่านกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเราน้ำหวาน Channel กด subscribe กดเลย กดเลย subscribe วิธีกด subscribe ไปกดให้น้ำหวาน Channel เลยนะฮะ กดเลย กดเลย กดสิ กดสิ กดตรงนี้นะ กติกาอยู่อินนี่นะ อย่าลืมกดนะ กดเลย กดเดี๋ยวนี้